เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะครับ เหมือนกันเปิดเศรษฐกิจเปิดธุรกิจ เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น และแนวโน้มตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าโอมิครอนเนี่ย ถึงแม้จะระบาดเร็วปริมาณมาก แต่ว่ามีความรุนแรงของอาการน้อยมากนะครับ จน มีการคาดคะเนว่าจะ เข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในปีนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการเปิดด่าน ไม่ว่าจะเป็นด่านผ่อนปลนด่านอะไรก็ตาม หรือการเปิดเศรษฐกิจนะครับ รวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวการค้าจะกลับมาฟื้นตัว นั่นคือสิ่งที่เราต้องมาวันนี้ คือเตรียมพร้อมที่เราจะ rebound
นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ คือท่านไปลงพื้นที่ดูการขนส่งสินค้าผ่านรถไฟลาวจีนที่หนองคายเมื่อวานนี้ คืออาจจะทำให้นักธุรกิจและก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นโดยเฉพาะที่เป็นจังหวัดอยู่ติดแนวชายแดนไทยลาวตั้งแต่จังหวัดเลยหนองคายไปจนถึงอุบลราชธานีระยะทางกว่า แปดร้อย กิโลเมตร พอจะมีความหวังได้นะครับว่ารัฐบาลก็กำลังพยายามเจรจากับการทางการลาวเพื่อที่จะเปิดด่านการค้าชายแดน ทั้งจุดผ่านแดนถาวร จุดผ่อนปรนการค้าชั่วคราว ด่านประเพณีครับ คาดว่าปีนี้น่าจะมีความชัดเจน เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า น่าจะบรรเทาลงแล้ว ก่อนหน้านี้ภาคธุรกิจตามแนวชายแดนลุ่มน้ำโขงเขาพยายามทุกวิถีทางเลยครับ ทั้งยื่นหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด รวมไปถึงกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจและนักการเมืองในพื้นที่ เพื่อให้เจรจากับทางการลาว ให้เปิดด่านการค้าชายแดนโดยเฉพาะด่านท่าเรือครับ ซึ่งเป็นด่านการค้าสำหรับผู้ประกอบการท้องถิ่น และชาวบ้านตามแนวชายแดน ที่เขาสามารถค้าขายกับชาวลาวได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านชิปปิ้ง ซึ่งผู้ประกอบการในไทยเขาต้องแบกรับภาระค่าธรรมเนียมการขนส่งที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนกรณีล่าสุดเลยที่มีกระแสข่าวว่าทางการลาวจะเปิดประเทศ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ นักธุรกิจที่เขาบอกว่าค้าขายกับลาวมาอย่างยาวนาน เขาบอกได้รับแจ้งเพียงว่าจะเปิดเฉพาะทัวร์ที่กำหนดพิกัดหรือว่าทัวร์สีเขียวครับ ซึ่งจะมีการจำกัดเส้นทางการท่องเที่ยว แต่หากจะเปิดประเทศเพื่อเศรษฐกิจการค้ารวมไปถึงการติดต่อของภาคธุรกิจให้มีความคล่องตัวจนถึงตอนนี้ยังไม่มีกำหนดแต่อย่างใดครับ